สรุปอัปเดตใหญ่วันที่ สาม ธันวาคมนะครับของ Chaos Zero Nightmare นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือ หนึ่ง เลยคือจะลดต้นทุนนะครับ การอัปเกรดตัวละครจาก หนึ่ง ล้าน เหลือเพียง สองแสน บาทเท่านั้นนะครับ โดยที่จะเป็นเฉพาะเลเวล ห้าสิบ ขึ้น หกสิบ เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นการอัพลดราคาทั้งหมดนะครับ ก็คือลดราคา step ที่ ห้าสิบ ขึ้น หกสิบ โดยจะลดทั้งตัวของตัวละครและ partner เลย partner จะเหลือเพียง หนึ่งแสน บาท และตัวละครเหลือเพียง สองแสน เท่านั้นครับ แล้วก็ unit ที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้ ก็จะได้คืนมาทางจดหมายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Blackhorn Trade ครับ ก็คือจะเพิ่มอันนี้เข้ามานะครับ ก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นจากการลงพวก Chaos หรือเป็น Zero หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นตอนจบ โดยที่การอัตราการ drop นะครับ จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความยากเลย ตามที่เขาเขียนเลยนี่ ก็คือเล่นระดับไหนก็ได้ อัตรา drop ก็คือไม่ต่างกันนะครับ อาจจะอยู่ที่ดวงมากกว่า คิดว่าน่าจะเน้นเน้นเป็นลงหลายๆรอบมากกว่า มาถึงในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่จะช่วยเร่งการเติบโตนะครับ อันนี้ดีมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราอะบริหารทรัพยากรได้ง่ายขึ้น ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่รู้นะว่ามันจะมาเมื่อไหร่ โดยที่มันจะปรับเลเวลของตัวละครเรานะครับ ให้เท่ากับเลเวล agent ชั่วคราว โดยที่รายละเอียดเดี๋ยวจะประกาศอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มความสะดวกให้กับเรานะครับ แล้วก็มาถึงส่วนนี้ครับก็คือ Chaos Gameplay นะครับ ปรับประสบการณ์ Chaos นะครับ ให้มันดูเป็น long time นะครับ เป็นแบบ Chaos ที่แบบระยะยาวขึ้น แล้วก็ค่อยๆอัปเดตต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอวยพรบอสในตอนเริ่มต้นนะครับ จะมีการ add on เข้ามา หนึ่ง อัน ก็คือเป็น buff ทำให้มอนเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม turn ซึ่งไม่ใช่ สาม turn ทำให้มอนเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม จุดก็คือจุดที่เป็นดาบแดง สาม จุดมอน normal นะครับ normal ก็จะเหลือเลือดเพียง หนึ่ง เท่านั้น ก็ทำให้ผ่านช่วงแรกไปได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่เล่นระดับสูงๆน่าจะต้องการ ส่วนคนที่เล่นในระดับที่ไม่สูงมากอาจจะไปเลือกอย่างอื่นอาจจะคุ้มกว่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรถ้าเรายังเล่นในส่วนที่เป็นอีเวนต์อยู่เรารีได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือแก้ปัญหาสำหรับการนับ Data นะครับที่มันยุ่งยากเหลือเกินที่เราต้องไปใช้เว็บไซต์นับ หรือเราต้องมานั่งคำนวณเองมานั่งนับเอง ซึ่งไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ซึ่งทางตัวเกมก็เพิ่มมาให้เราแล้วครับ โดยที่จะเป็น Data แบบ Real Time เลย เมื่อเราต้องการจะรู้นะครับว่าเราใช้ Data ไปเท่าไหร่แล้ว เราก็เพียงแค่กดดูในเกมได้เลยตลอดเวลาเป็นแบบ Real Time ก็มีนับให้แล้ว ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ อันนี้ดีดีจริงๆครับ ควรจะมีตั้งนานแล้วนะ ลดเวลาแอนิเมชันของสกิลลงด้วยครับ แล้วก็ลด delay การใช้สกิล และยังอนุญาตให้กดข้ามแอนิเมชันนะครับ เมื่อใช้ฟังก์ชันอื่นๆ แต่ว่ายังไม่มาใน patch นี้นะครับ แต่กำลังเร่งให้มันมาในเร็ว เร็ววันนะครับ ซึ่งไม่รู้เร็ววันมันคือเมื่อไหร่ แต่ก็คือมีมาแล้ว ต่อมานะครับก็คือปรับปรุงของตัว ยู ไอ แล้วก็ตัว คิว โอ แอล นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นซึ่งตัวนี้จะเป็น Quick Format Option นะครับ ก็จะทำให้การจัดทีมง่ายขึ้นนะครับ โดยที่มันจะเพิ่มการแสดงจำนวน turn ในหอคอยนะครับ ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาขัดใจด้วยเวลาต้องจัด สอง ทีมมันจะจัดง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วก็ปรับปรุงความ dark ของ Chaos นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนเสนอไป แต่ส่วนตัวแล้วแค่นี้ก็ dark มากพอแล้วนะครับ โดยที่จะเพิ่มเอฟเฟกของ Mental Breakdown นะครับให้รุนแรงขึ้น เพิ่มเอฟเฟก หลอนที่ข้อความนะครับ ตอนที่เราแบบตอนที่เราแบบสติหลุดไปแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ปรับเอฟเฟก breakdown card ให้ดีขึ้น ก็อาจจะโดน เอฟเฟกตีเพื่อนมากขึ้น หรือเป็น status อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเดี๋ยว ค่อยมาดูกันในตอนอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มาถึงประเด็นใหญ่ ๆ เลยก็คืออันนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับสำหรับประเด็นของน้องยูกินะครับ agent ที่เป็นตู้ pick up ในตอนนี้ หนึ่งเลยคือ มีผู้เล่นนะครับ แจ้งเข้ามาเป็นจำนวนมากว่าน้องยูกิไม่แรง แต่ว่าทางดีว่าตรวจพบแล้วว่ายูกิอ่ะมันเก่งครับ แต่ว่ามันเก่งสำหรับมอนที่มากกว่า หนึ่ง ตัวเนี่ย Battle Agent two more enemy นะครับ ก็คือเก่งมากกว่า คือมันเป็นตัวตีหมู่ครับ แต่ว่าเราอาจจะใช้กันได้ไม่ดีเอง ซึ่งตรงนี้ดีว่าเป็นคนบอกนะครับว่าน้องไม่ได้ไม่เก่ง แต่ว่าเรากากเองที่ build deck ขึ้นมาให้น้องเล่นไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการ buff status ต่างๆ ก็คือจะทำให้เกมเสียสมดุลได้ ดีว่าก็เลยตัดสินใจไม่ buff ตัวของ status ต่างๆ หรือตัวเลขต่างๆของ damage นะครับ แต่จะมาเป็นการเตรียมทำ Epiphany ให้ใหม่ ซึ่งจะทำอ่าตรงนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งจะเขาจะ Epiphany มาใหม่ เอฟเฟกอะไรมันอาจจะเปลี่ยนไปทำให้เล่นตัวของน้องยูกิได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว Single Target ได้ง่ายขึ้นกว่านี้ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่เขาตัดสินใจอีกทีนึง มีคอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็คือ Guest List นะครับ แล้วก็ Codex นะครับ ที่ยูกิจะโดดเด่นขึ้น ก็เดี๋ยวรอดูกันในตอนอัปเดตนะครับว่ายูกิจะเก่งขึ้นไหมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดยูกิไว้ตอนนี้ก็ยังสามารถเปิดได้ทันอยู่นะครับ ก่อนที่ตู้ rate up ของน้องจะออกไป ยังไงก็แล้วแต่อันนี้เป็นการลงทุนของตัวเพื่อนๆเองก็ตัดสินใจเอาเองว่าคุ้มหรือไม่ที่จะลงทุนกับตัวน้องยูกินะครับโอเค มาถึงส่วนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือฟีเจอร์ในอนาคตนะครับ จะมีการเอาจะมีการเอาอุโมงค์นะครับ ที่เราสุ่มเจอในตัวของ Forbidden Dungeon ตอนนี้ครับ ไปโผล่ใน Codex ด้วย ซึ่งอาจจะมีหลังจากจบซีซั่นไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้การ์ด Forbidden Card ไปนะครับ Save Data จะมีตาประจำซีซั่นให้ด้วยก็เสริมหล่อความเท่ไป และอีกอย่างหนึ่งที่ปรับมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็มองว่าค่อนข้างดี เพราะว่าตอนแรกรางวัลมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยครับ Spectral Q นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็จะมีรางวัลใหม่ให้ ซึ่งมันจะสามารถเอาไปแลกพวก Memory Code Partner หรือว่าหรือ Prism Module ได้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็ทำให้การได้ตัวซ้ำดีขึ้น ถือว่าดีดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของการอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนที่อยากให้เพื่อนๆโฟกัสก็จะเป็นเรื่องของการเรื่องเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวของน้องยูกิเอง ที่ทำให้เพื่อนๆตัดสินใจว่าควรจะ เปิดน้องไหมหรือว่ายังไม่เปิด เพราะว่าก็ถือว่ายังอยู่ในสายตาของดีว่านะครับ ยังมีการ feedback กลับมาว่าจะมีการปรับนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะปรับมาเก่งหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ